แก่มือคลิปก่อนพี่น้อง มากับเถาพอนี่ ล่อง ล่องเรือเบิ่งกันน่ะเฮ็ดเผิงเป็นจั่งใด มันคือบ่หมานคือเพิ่น ไปทางน้ำเบิ่งไปทางโพก บ่พออะไร ได้ไม้พายมา ไปกับเถาพอครับนะ เสื้อน้ำขึ้นอยู่บ่ เอาไม้พาย
โอ้โห
อิหยัง
ลำเพื่อนลำเพื่อนลำเพื่อน บ้านลำเพื่อน
อิหยังลำเพิ่น
รีด รู้จักไหมรู้จักไหมรีด
โอ้ ปิงไง เอาทำไม อิหยังลำเพิ่นนั่นขึ้นว่าลำเพิ่นนั่น
หกสิบสามสิบหกพี่ไพ่เนาะ ต่อเง่าก็เอื้อนวัดลำเพื่อนตอนนี้เฮียสวงนั่น
เรียบร้อยแล้ว ซักหัวไปแล้ว จันเมื่อไหร่พาเนี่ย หรือว่าเบิ่งมาหลักยามบ่รุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพอขึ้น
เสือรถ
จังไว้ตีนจังไว้ โอเค บ่ดังสะแนนบ่
ฮะ
ดังสะแนนตัวเนาะไว้ไปทางคุณตัว
นั่งเสือแน่นเอาบ่ ไม่ได้เห็นนั่งหัวเหี้ยวะ
ดังสะแนนไว้ไปทางหัวเหี้ย
เอาสัน ฮะ
ไปไปผู้เดียวมีผู้อยากไปน้ำอยู่นี่ไหม
ไปตอนนั้นไป เบิ้งกันนะ เดี๋ยวรอเบิ้งตามฟังนี่แหละ เห็นหน้ามันน่ะฮ้อนหลาย
เอาพอคือบ่เดี๋ยวมีดมานำวะคือปึกแต่วะ
ห้อย ท่าท่ายเลย
กูคือบ่ได้กูคือปึกแต่ว่าคือบ่ได้กบมันมีดมานำวะ
เอาไปอย่างนั้น
เอามาหาเห็นหน่อไม้ก็ฟันเอาซะ
ไปหางเอาแล้ว ได้ได้นอนหนึ่ง กบห่วง
สายตาดีๆ
ไปไปเบิ่ง เลาะเบิ่งเห็ดนี่แหละพี่น้องนี่
ขึ้นเนื้อตะฟัง ขึ้นเนื้อตะฟังประมาณเม็ดหนึ่ง
หมุนอุ้มบ่ได้ก็ไปนำจั่งซี้ล่ะ มันสิมีคนลงมาจั่งซี้
มาดอกมีเขียวมาบ่ได้ดอกน้ำปั้น
บ่แม่นอยู่อั่น ขึ้นไปจั่งซั้นแหม
ว่าเกิดดีหลีแต่มันได้เกิด
ไปเบิ่งนำตาฝั่งเคยมี พอพอเลาเคยได้ครับ ไปกันเองกับน้อง บ่หมานคลิปก่อนนั่น มากันน่ะมากับเฒ่าพ่อเพิ่นกันน่ะ
พ่อสิมันบ่มันดอก
ห่วย ตกใจไป เอาเดี๋ยว พ้อเห็ดจั่งซี้ให้พี่น้องได้เห็นนำ มันได้หมุนอุ้มคือเก่าล่ะพู้นหมุนเข้าไปข้างในแล้วบัด
พวกน้ำไปเป็นบ่นี่ บ่
เป็น สิไปไสไปออกพู้นบ่
อืมพูดแล้ว อาเฮียพญบุญพูดละ
เขากางมองบ่นั่น
เรื่องเย็นเออ
เอาไปลัดทางพู้น งมหอย หอยอิหยังนั่น
ไปไล่
เก็บเห็ดบ่ได้งมหอยเอาบาด
โอ้ ไปงมฟัง อย่ามาอย่ามา อย่ามาพอดีพุ่น
สิไปอยู่พู้นจั่งใดข้อย
หาหอยเปลือว่าท่านพออยู่ เดี๋ยวไปพอแรงมันกัน เอาข้าวเดียวต่อ
สิข้อยมาพี้ซั้นบ่บัด
ฮะ นี่สิบ่เกิดว่าเฮ็ดนี่ไง เอาทั้งหัวตัวนี้
เอ้า
โอ้ยว่ามัน
ก็นั่งถูกทางแล้วแหม เออว่าเขาสิให้ข้อยไปพู้นเฮ็ดหยัง ข้อยก็หวั่นเอาโลดแหล้วเนาะ
โอ้ยสอดตัดสอด จับดีเด้อห้ามมันตก
มันบ่มีเลยบ่
เบิดกล้องเด้ อย่าพาไปเฮ้ย ไปไทยทำคนใส่หม่องอยู่นี่เมีย มองได้หอยหลายเสียเด้อเลย พี่น้องมันงุ่มหอยเปิดเหมือนบางหันคือบ่เห็น ฮ้อน น้ำพอดีก็ยังฮ้อนอยู่ โว้ว ปลายังคือตัวใหญ่แท้ โดดตามเลยวะ
ใช่มองหยังลุง
ฮะ
มองหยัง
ไม่ร่อน สามห้า คือว่าเป็นผู้ใดพ่อกับหนูให้ง่ายแต่บ่เฮ้ย
ใส่ยังใส่ตาหน่อยแต่สะดอก
โอ้ยแต่ไปกายไงสิขาดไรแหน่
ไอ้เหี้ยนกเหี้ยไปไทยมีตัวต้มปั่นไหม
สาย
แล้วใส่ตัวหน่อยมันก็ถือแล้ว
เอ้ยหน่อยจะฆ่าเดี๋ยวว่าพี่เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดเฮ็ด
งุ่มหอยกับปลาสิมาหาเห็ดปลานี่มันสิมีบ่สะดอก
ไม่เคยยึดบ่เห็น
หืม
นี่ไม่เห็ดขมอยู่นี่ไหม เขาจูดแต่เด้กันก็สิว่า ขนาดหอยเปื่อยยังไม่มีแล้วงุ่มแมงไปขายหมดครับ
โอ้ยยังบ่ค่อยไปปีกายนี่เนาะ ปีนี้ไปท่านออกลูกโอ้ยมาท่านได้เครื่องหดกัน
ได้เห็น ได้จักหัวก่อน
โอ้ปลาว่าอุ้มนี่เป็นตะมี่อยู่พอ
ล่ะนี่ไปนี่ละนี่ใส่ต้นกระเทียมลงนี่ เฮ็ดขมยุ่มตะนานี่ครับมันเกิดมันเกิดกระโจบ
นี่หันเสาเขาเห็นสองดอกนี่
ก็นี่ดิ
นะ
หลักมองเจ้าได้นี่
หลังมองเฮานั่นละ
หลักมองเจ้าเจ้าก็เจ็บก่อนเราต้องเฮ็ด
โอ้ยไม่ได้สนใจกับเห็ดตั้งมันขาเดียวเขาบ่กินหรอก
เฮ็ดหลงโง่เกิดกับช่วงข้าวเลยเหรอ
ว่าว่าจะได้ไปวะ ถามอีลอยก็บ่ฮู้จักบ่จักถามผู้ใดมื้อนั้นถามอีนางก็บ่ฮู้ กูบ่แถมเห็ดละไปแถมไปนี่เขากูบ่แถมให้มึงเด้อว่าซั่น กูบ่ว่ามึงเก็บเห็ดหมาน
บ่มีเลยบ่
บอกกูว่ามัน
ไปเก็บอีไสมันลงเฟซ
คนไหนมัน
เต็มแท้
เสียวบ้านน้องจาน
เป็นตาเป็นหยังแท้โอ้ยเสียบ่น้องคุณก็ขี้ลายแท้
เขาดอก
ข้ามเขามันพ่วงอยู่ตัวกัน
กูดูกูบ่ไทยหุ่น
ทำเลมันเหมาะกับกันตัว
ไผ
พุ่น
ฟังเขียวนี่อันนี้
ไอ้สะพานศิลาลาดมันสิเอาลายมันได้เฮ็ด
เฮ็ดขมเฮ็ดหวานเด่น
เฮ็ดหวาน
เฮ็ดปานทั้งเฮ็ดขมแหละ
เอ้ากูไม่ยากเลยเขาได้กินสามเทียเลยไหม เทียละดอกดอกละอิ่มเลยเฮ้ย
ดอกนี้เพิ่นเฮ็ดดินแฮดบ่ซั่นดอก
ว่ายกลัวหัวหมวกอายแม่ผู้เดียว แกงได้สามถ้วยเลยเว้ย หลวงตาก็เอาถ้วยนึงเขาเอาถ้วยนึงเลยเว้ย ซุ่มกินก็เป็นบักจ้อยเอาบักอันนี้ขาวก็
เอาดี
ถ้วย
พอสิตัวน้ำ
อืม สิเข้าไปดีซะบ่
จะไปซื้อนี่
เก็บไป
อืม
พวกมันมันจางผมว่าน้ำมันไม่เป็นจะสอนห่วงไปที่ยัง
เออมันน่าสิมีจักดอกเว้ย หุ้มหุ้มหอยต่อ เอาหอยเป็นหลัก
ฟังนี่ก็มัน
บ่ได้อย่างหนึงก็ต้องได้อย่างหนึงนะแม่ ขาลงน้ำโอ้นอนนี่ไงเว้ย เอาหอยไปผัดก่อน ผัดหอยขี้เมาให้ปากเปียกินก่อน พ่อได้เก็บอยู่บายอยู่เด้อล่ะหอยซื่อๆ นั่น ว่าแต่บ่ลืมว่ะ ว่าแต่แช่น้ำมื้อแลงมื้อเช้าผัดว่ะ โอ้เอาหอยนี่ล่ะเฮาบ่ได้เฮ็ด
พัดเลยมันเป็นหยัง มันหัด
มันบ่ดินบ่ออก
หัดบ่
อืม
โอ้มันไม่เหมือนหอย มุดหอยมุดหอย พูนอยู่ฟังพูนตัวเนาะเข้าขึ้นพูน นี่หอยไล่บ่ หอยไล่หอยอีเปอร์ โอ้ยไปพัดพี่น้องนี่ นี่
เอาเที่ยละละคาบนี่ ได้มาปั่น ปล่อยโอกาสเที่ย
มา เฮ้ยเฮียบ่
อย่าหัวมันละ นี่ได้เห็ดของมันอยู่จ่านี่เด้แต่ว่าเขาจูดอุ้มมันสิเกิดบ่บุ อันนี้ละหอดเชียงหัวไม่หมอนแล้วบ่มีก็ขึ้นมาเถอะละเฮา เอาหอยจะ กรอบก่อน เออนี่แม่ หอยหมูนี่แล้วมันพลอย
อิหยัง
หอยหมูนี่พลอยพลอยก็บอกหอยอันกาบเปียๆเด้ เจ้าไปเรียกเอา
มันนี่ก็แม่น
บอกเรื่องในมันพลอย หอยอีเปอร์มัน ไม่หยาบ
มันเกิดเห็นอยู่ข้านบ่
อืม
โอ้ไต่ปานนี้ก็ยังบ่มีอยู่เฮ็ดก็ได้
เย็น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 
เกิดจังซี่บ่มีไผเห็น บ่เกิดแม่มันดอกก็สิว่าเนาะ
แนวห้องสีเหลียวเลี้ยงเหลียวง่าย
ใจอุ้ม งมหอยเซ้ยบาด
ไปหยัง หอยก็มีไหม นี่บริสิงุมหอดปลาพุ่นแล้ว
งมขึ้นให้เบิ่งแหน่
เดี๋ยวหาต่อใหม่ว่าท่านพ่อป่ะ
พุ่นเด้ตอพออีเขียวไหม จากดีไหม
โอ้โห
อิหยังมันเลิกบ่
เดี๋ยวถ้าขึ้นไปจ่ายตัวนั้นดีกว่า เดี๋ยวพ่อสิหาดอก มึงอยากทายถ้ำบ่ มุดมือเป่าบ่ ยากบ่ นี่หอยหมูนี่มันเอาไปหมด
หอยอิหยัง
อีเปอร์ซุปมันก็มาหาตลาดมั้งหัน เกิดว่าท่าน
ขายนี่ตะกี้เอาอัน เลี้ยงเป็ด ไปเอาหอยนี่ไป งมหอยมื้อนี้แหละ
หอยสร้างเหยียบหอยอีเปอร์เขาเอิ้น นี่ละหมูมันสีรับแนวนี่ละเขามางูเอาตัวนี้ละ ไปแต่ละสี่หาสอบ
เขาไปเลี้ยงได้บ่พอ
บ่
หอยมื้อนี้มันเลี้ยงบ่ได้บ่
เอ้ยกำลังพอแรงมันอยู่ ปาก
เดี๋ยวอยู่น้ำตาฟังนี่ล่ะ ส่วนมึงนี่มันก็บ่มีผู้ใดเข้ามาเนาะลางเที่ยก็
ตายนี่ละ
เปลี่ยนเด้บ่มีไผเอาปานใดเด้ ไกลแล้วคาบอ่ะ ไกลแล้วง่ายแล้วสวยแล้ว
อือสิบ่แล้วเด้หลายซื่อ
อาหารธรรมชาติพี่น้อง นี่ หอยผู้ลางบ่แม่นว่านี่เด้นี่ผู้ลางคนมางุ้มไปขายผู้เด้นี่ นี่ดับแนวเบิดแล้วล่ะ อันใดก็ตาขายหลายก็ได้ รูปเอาเลยบ่เย็น
อืม
มันบ่บาดมือบ่
เอ้ามันก็มันก็บ่ปักอยู่เลิกเลยนะ อ่า นี่คือวิธีงมหอย
หงหอยว่าสิมาเก็บเห็ด <laughs> เล่นน้ำเสย อ้าวนี่ล่ะแล้วแรงแท้ล่ะงมหอยพี่น้อง ว่าสิเกี่ยมือไปเก็บเห็ดบ่ได้เว้ย ว่าสิมาทางน้ำเบิ่งแห้งบ่มีหยังเลยแห้งกินหินเลย เฮ้ย
น้ำแม่มันสิแห้ง
บ่โอ้ย น้ำแม่งสิมีหยังเฮ็ดติ มันคือมีหน่อยนะท่านพ่อ
อืม
มันคือมีหน่อยแท้เดี๋ยวบ่กล้าเอาขึ้นอยากอายแป๊บนึงให้เต็มกำมือก่อนเด้อ ถือดีๆโอ้ยอันนี้เน่า รูปได้หน่อยบางใหญ่นึง เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นให้เบิ่ง เฮายองยองวะ วะ
เอาต้มออกแล้วเนาะ
ยองวะ
ไล่ต้มออก
เออ นี่ครับพี่น้อง งมหอยพี่ได้เต็มหลายเลย ทิมเฮี้ยไปแล้วคุณ ลงเหรียญน้ำทั้งสองคนแล้วห่อนหลายครับ ไปน้ำเตาฟัง มองภาพพี่น้อง นี่แหละมาซ่องกบเนี่ยนะ เบาเบาเบา นี่ เหรียญน้ำไปน้ำ
เกิดที่เบมใส่สนับ ทุกปีแถวนี้ได้สิเก็บหมดเฮ็ดขม อยู่เก่าบ่นี่
โอ้นี่ละลงมาโลด มันได้อยู่นี่ อยู่หมองเก้าเลยตีนรูป
จักดอกเลยวะ กลับบ้านเราปะ
โอ้มันหลายอยู่นี่หอยลายหอยอันนี้หอยจิ้มหนวด โอ้ คนละเรื่องคนละเล่าวเลยพี่น้องว่าสิมาเก็บเห็ด เอา คืนนี้แล้ว สิไปต่ออยู่บ่
ตัวไตบ่ มันคนสิเข้าบ้าน
วันเมียโลดบ่มีดอกเห็ดแถวเฮา ผู้เพิ่นเก็บมาขายเพิ่นก็ไปทางอื่นพุ่นล่ะคือเนาะ จังสิได้ โอ้ วันเฮียแล้ว ไป ว่าสิมา แก้แค้น เห็ดเผิงท่าม
แขนตื้ม
คลิปก็คลิปก้อนหน้านี้
แอนตื้มเลยวะ
ว่าสิมาล่องทางเรือเบิ่งว่าสิมีวะ ทุกปีมีเขาพอแล้ววะ อยู่ข้างเตาฟังจังซี่ มาแล้ว ผลที่ได้พี่น้อง บอกหอย อยากกินเห็ด มีวิธีแนะนำคือเก่า ซื้อ ซื้อกินจังสิได้กิน
เอาเสย
เดี๋ยวถุงมาใส่นี่
เอาถุงก็จะไม่มีแล้ว บ่ถุงมาหาฝนตกฟ้าห้องกูสิใช้โทรศัพท์หยังซั่น
เทียบท่า เอา เน่า เว้ย บ่ได้เพราะว่าโลอยู่บ่ นับเปลือกมันนำ เขาก็สั่งเปลือกขายว่าแม่นบ่พอ ฝากโทรศัพท์ไว้ในนี้เด้อแป๊บนึง ใส่กระเป๋ากล่อง